สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนทมีหมอนดีๆอีกตัวหนึ่งนะที่อยากจะมาแนะนำแนทลองใช้แล้วแล้วแนทชอบมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นหมอนเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะ ทุกคนเห็นรูปร่างหน้าตาหมอนไหมคือเขาจะแปลกกว่าหมอนที่ปกติเราใช้กันนะเนาะเพราะว่าเขาจะมีทั้งหมดสามลอนด้วยกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าสามลอนเนี้ยเขาผลิตออกมาเนี่ยเพื่อให้รองรับกับสรีระของเราได้อย่างถูกต้องทำให้ลดการปวดคอ ปวดบ่าแล้วก็ปวดไหล่เนาะเวลาที่เรานอน เจ้าตัวนี้นะคือเขาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย โดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่นะคะ คือเจ้าตัวนี้เหมาะมากๆเลย แล้วก็คนที่เป็นโรคกระดูกคอเสื่อมเนาะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยให้ลดการปวดได้ด้วยเหมือนกัน และเจ้าหมอน Delicia นี่นะคะ เขาไม่ได้มีประโยชน์แค่ที่แนทบอกเมื่อกี้นะ ความพิเศษของเขาเนี่ยมีอีกนะ เพราะว่าเขาสามารถหนุนได้สองด้านแบบที่ให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันด้วยนะ ด้านหนึ่งนะคะ เขาใช้ใยที่เรียกว่าใยบอล เจ้าใยบอลนี่นะคือจะมีความแน่นแล้วก็มีความเด้ง เวลาที่เราหนุนไปนี่นะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนแบบเราได้นวดคอเนาะผ่อนคลายไปด้วยในตัวนะ ส่วนอีกหนึ่งด้านนี่นะคะ เขาเรียกว่าใยไมโครเจล เจ้าใยไมโครเจลนี่นะ มีความรู้สึกแบบเวลาที่เราจับนะ มันจะนุ่มมากๆเลย แล้วเวลาที่เราหนุนลงไปนี่นะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนเวลาที่เรานอนหนุนหมอนขนห่านเลย และเจ้าใยสองแบบนี้นี่นะคะ เวลาที่เราใส่ไปเนี่ย เรารู้สึกว่าเออหมอนแน่นไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ เขามีช่องซีปนะที่เราจะสามารถปรับเองได้ด้วย ถ้าแน่นไปเราสามารถหยิบเจ้าใยข้างในเนี้ยออกมาได้ หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากได้แน่นกว่านี้อีก เราก็สามารถเติมใยเข้าไปได้ สามารถเติมได้ทั้งสองชนิดเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ หมอนตัวนี้นะ เวลาที่เราหนุนไปเนี่ย เราจะรู้สึกสบายไม่ร้อนไม่อับเลยนะ เพราะว่าตรงรอบด้านเนี่ยเขาบุด้วยผ้าตะข่ายทั้งสี่ด้านเลย และด้วยการที่เขาออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะ ทำให้เวลาที่เราหนุนนะ ทำให้หลังไม่งอคอไม่ปวด เหมาะมากๆเลยบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะแนะนำมากๆเลยว่าเจ้าหมอนเดลิเซียเนี่ยเขาดีมากๆ หลังจากที่แนททดลองใช้ไปแล้วคือแนทปลื้มมากนะคะ แล้วก็เจ้าเด็กๆที่บ้านเนี่ยชอบแอบมาหนุนกันอยู่ประจำเลย เพราะว่าเด็กๆบอกว่านุ่มมากแล้วก็นอนสบายเนาะ เวลาเขานอนเนี่ยก็จะรับพอดีกับสรีระของศีรษะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เลยนะคะ และใครนะคะที่อยากจะได้เจ้าหมอนเดลิเซียนี่นะเอาไว้ใช้ที่บ้านนะคะ ไม่ยากเลย พิมพ์เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดลิเซียไทยแลนด์ ดอท คอม นะ ตอนนี้นะเขามีให้ทดลองใช้ สิบสี่ วันด้วย และเวลาที่เราสั่งเจ้าหมอนเดลิเซียมานะคะ เจ้าหมอนเนี้ยเขาจะมาในแพ็กเกจที่แบบสวยมากๆเลย เป็นถุงแล้วก็มีหูหิ้วเนาะ นอกจากที่ได้หมอนแล้วนะคะ เขายังมีแถมใยมาให้สองลอนด้วยกันนะ แล้วก็ยังมีปลอกหมอนเกรดพรีเมียมให้อีกหนึ่งผืนด้วย คุ้มมากๆเลย ยังไงก็ลองไปหามาใช้กันดูนะคะ คราวหน้านั้นมีอะไรดีๆอีก เดี๋ยวจะเอามาฝากอีกนะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Me.